สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม Te The Woy นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาเดิมนะครับ เป็นปัญหาที่ผมอยากแก้แล้วผมก็อยากหลุดมันไปมากๆนะครับ คือ ปัญหาไม่ขายแล้วกำไรครับ ปัญหานี้คือโลภ ผมมีความโลภอย่างมาก โลภแล้วพอร์ตก็ไม่โตนะครับ ปัญหาผมคือ คืออะไรคือ คือ ตัดใจขายตอนกราฟเสียทรงตอนไม่ได้ราคา จากการที่ผมวิเคราะห์ ผมบันทึก บันทึกการเทรดมาแล้ว บันทึกปัญหาผมออกมา นั่งวิเคราะห์นั่งเขียน นั่งเขียนปัญหาทั้งไล่เปิดกราฟเสร็จ นั่งวางไล่เปิดกราฟหมดทุกตัวแล้ว กี่โมงแล้ว <coughs> หนึ่งทุ่ม ไล่เปิดกราฟหมดทุกตัวเสร็จตอนบ่ายโมง ห้าโมงประมาณเสร็จ เอ่อ ไล่ไล่เปิดกราฟเสร็จทุกตัวเพื่อเข้าลิสต์ เริ่มห้า ห้าโมง เสร็จบ่ายสามสิบเก้า ก็จะมีการลุกขึ้นไปยืดเส้นยืดสายนะครับ มันก็เลยเสร็จช้า เป็นการโฟกัสบ้าง ทีนี้ ทีนี้ <coughs> ทีนี้ สิ่งสำคัญ ที่ผมเขียนปัญหาที่อยากก้าวผ่านมันไปได้คือแบบคนอื่นอะ ปกติเวลาเขารุ่นพี่เขาอะ เวลาเขาผิดพลาดใช่ปะ เขาจะคัดลายมือเพื่อให้มันเกิดความจำ แต่ทีเนี้ยสำหรับผมอะ คือการฟังหาอะไรที่มันทิ่มแทงจิตใจ ฟังคำหนึ่งคำอะที่มันคลิก คลิก สะดุด ทำฟังแล้วแม่งสะดุด เฮ้ย แม่งอะไรวะ มึงไม่ควรทำงี้ มึงต้องไปแบบนี้ ประมาณเนี้ย ทีนี้ผมอะ วิเคราะห์ตีเขียนปัญหามาได้สาม สามปัญหาของการโลภของความโลภอะ พยายามจะก้าวข้ามไปได้อะ ให้ได้อะ คือ หนึ่ง กัดฟันขาย ขายแล้วกำไรบ้าง สอง ตัดใจขาย สาม จำใจขาย การที่แบบผมซื้อนี่ใช่ไหม ตัวนี้สัก สักอะ สักสยามใช่ปะ ผมซื้อเนี่ย เนี่ย ไม่ใช่ ผมซื้อ ซื้ออยู่นี่ ซื้ออยู่แถวนี้ แล้วมันก็ลงใช่ปะ แล้วมันขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปใช่ปะ ขึ้นไปปั๊บไม่ได้ขาย ก็ผมขายจริงประมาณนี้ ได้ขายประมาณนี้ เนี่ยก็คือ จำตัดใจขาย ตัดใจขาย ปัญหา ถ้าจะให้ดีคือ คือ กัดฟันขายแล้วกำไร เพราะอะไร ทำไมถึงกัดฟันขายแล้วกำไร แต่ผมไม่ได้ทำไง ผมรู้ว่าต้องขายแล้วกำไร แต่ คือแบบอยากกินเต็มอ่ะ เออ อยากกินเต็มเว้ย สุดท้ายมันก็ลงมา แต่มันก็ไปต่อจริงไหมก็จริง แต่ว่าเราจะหมุนรอบไม่ได้ไง ก็คือเงิน เงินมันน้อยไง อันดับแรกอะ ผมซื้ออยู่แถวเนี้ย ไม่ใช่ ผมซื้ออยู่แถวนี้ นี่ แล้วมันก็วิ่งขึ้นไปใช่ไหม สิ่งที่ผมควรทำอ่ะ ผมรู้นะ สิ่งที่ผมควรทำ แต่ผม ขายแล้วกำไรไม่ลง เพราะว่า เพราะว่าผมอยากได้เยอะ มันโลภไง ในปัญหาผมคือผมมันโลภ อันนี้ปัญหาที่หนึ่งคือไม่ขายแล้วกำไร สอง จำใจขาย ตัดใจขายนะครับ ตัดใจขาย ขายตรงนี้ เกือบหมด ตัดใจขาย สามนี่ ข้อสุดท้ายคือแบบ ถ้าลงมานี่ คือ จำใจขาย จำใจขายอะ โคตรเหี้ยขนาดไหน จากกำไรแม่งสิบช่อง สิบเปอร์ ยี่สิบเปอร์ ก็ต้องมาขาย สามช่อง สี่ช่องอะ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่เกิดกับผมบ่อยมาก แล้วผมก็เบื่อมันมาก คือ โคตรเบื่อ เป็นสิ่งที่โคตรเบื่อที่เกิดกับผม แล้วผมอยาก ระบายออกมา ให้มันทิ่มแทงใจดำว่า มึงอย่าทำอีก มึงต้องขายแล้วกำไรบ้าง อาจจะ ผมอาจจะ เทคปั๊บแล้วมันก็เด้งไป ก็ได้ ก็ทน ทนได้ไหมล่ะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ก็ได้ไง เนี่ย ก็ได้ก็ต้องมาเฝ้าไง เลขตัวนะครับ ที่ผมโคตรเซ็งไง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะโอเค วอลลิก ตัวเนี้ยที่ผมแบบ ผมชโยเนี่ยผมซื้อผมซื้ออยู่นี่ แล้วมันก็ แล้วมันก็วิ่งขึ้นมานี่แล้วผมก็ตัดใจขายอยู่นี่ ตัดใจขายเสร็จวันต่อมาวิ่งปืด อันนี้ของหมดแล้วนะช่วงนี้ส่วนหมดของหมดแล้ว ของหมดเลย แล้วมันก็วิ่งไปปั๊บมันก็ทำให้ตัวที่เหลือผม mindset พังผมจ้องจะรันอย่างเดียว รันกำไรอย่างเดียว ซึ่งอันที่จริงอ่ะมึงควรขายแล้วกำไรไง มึงไม่ใช่มาขายแล้วกำไรตอนเนี้ย ขายตอนที่ตัดใจขายเงี้ยมันก็ไม่ได้ตังค์เว้ย มันไม่มันแทบจะไม่ได้ตังค์อ่ะ แล้วสุดท้ายก็ต้องมาตัดใจขายจำใจขายเงี้ย มี กัดฟันขายแล้วกำไรตัดใจขายจำใจขายสิ่งที่ สิ่งที่ควรทำคือ กัดฟันขายแล้วกำไรบ้างบางส่วน ซึ่งวอลลิกอ่ะ เป็นตัวที่ที่ดีที่ทำให้ผมได้ ได้ตังค์ ได้เห็นว่าเออมึงมึงทำแบบนี้นะ วอลลิกใช่ป่ะ ผมเข้าอยู่เนี่ยเอ้ยผมเข้าอยู่เนี่ยเนี่ยมันตี ไม่ใช่เมาส์นะมันก็ตีไม่ตรงนะ เข้าแท่งเนี่ย อะไรวะ ผมเข้า ผมเข้าน่าจะ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสามสตางค์แล้วมันก็ปิดเท่าทุนใช่ป่ะวันต่อมากระโดด วันต่อมาก็ลาก ขึ้นไปแล้วผมก็มาขาย แล้วกำไรอยู่นี่ ปึ๊บ เฮ้ยแม่งได้ตังค์ว่ะ ขายแล้วกำไรกันหมดนะแล้วมันก็ลงมาถือที่เหลือไว้นิดหน่อย แล้วมาลงมานี่ชุดเนี้ย ผมเกือบขายผม เกือบจะขายหมดแล้วอะ แต่ไม่ดีกว่าก็ถือลุ้นสักหน่อยก็ยังดี คือปัญหาคือ ไม่ล็อกกำไรเลย แล้วตัด มาจำมาตัดใจขาย มาตัดใจขาย แล้วสุดท้าย อันนี้เนี่ยต้องล็อกกำไรประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยล็อกกำไรซะ ล็อกกำไรหนึ่ง สองนี่มา ตัดใจขาจำใจขาย สองจำใจขายสาม เอ้ย หนึ่ง ไม่ล็อกกำไรสองตัดใจขายสามจำใจขายหมด เพราะราคาลงมาแถวทุนไม่กี่ช่องก็จะถึงทุนประมาณ สองสาม ช่อง สี่ช่อง ห้าช่องถึงทุนมึงต้องขายออกมาก่อนสุดท้ายพอขายเสร็จมันเด้งมันนี่คือปัญหา ของวันนี้ ของรอบนี้ เข้าดีแล้วแต่ว่าต้องขายล็อกกำไรบ้าง ปัญหาคือ ไม่ล็อกกำไรโลภ อยากได้คำใหญ่ ถ้าขายล็อกกำไรปั๊บ ถ้าขายล็อกกำไรปั๊บ ของในมือก็เหลือน้อยใช่ไหมอืม แต่พอร์ตโตนะเว้ยแต่มาจำใจขายเนี่ย แต่มาตัดใจขายเนี่ย ของในมือแม่งเหลือน้อยอ่ะ มามาตัดใจขายป่ะเดี๋ยว ไม่ไม่เอาทอนย่อดีกว่า ถ้าไปแบบนี้ก็ดีไงแต่ส่วนมากมันจะมันจะลงแบบเนี้ยแล้วมาขายอยู่เนี่ย มันก็ไม่โอเคปะวะ ตัดใจขายจำใจ ไม่ขายแล้วกำไร ตัดใจขาย ชุดนี้คือจำใจขายสุดๆอะ ผมอยากให้คุณเห็นตอนที่มันแดงเลย เป็นคลิปที่แบบ ผมผมต้องก้าวผ่านมันให้ได้อะ เนี่ย จะเป็นแบบ อี เอ ก็ได้ อี เอ ครับ E ไม่ชัดว่ะ E นี่มันมันไม่เจ็บพอเว้ย เน็ต เน็ต E มันไม่เจ็บพอเนี่ย จะเห็นว่าว่าการขายแล้วกำไรอ่ะ บางส่วนอ่ะ มันดี มันดีต่อพอร์ตแค่ไหน อันนี้ อันนี้เบอร์หนึ่งเลยนะ ที่ต้องทำต่อไปเลยนะ อันนี้คือ จำใจขายตัดใจขาย สอง สามคือ จำใจขาย ทุนอยู่เลย ทุนอาจจะอยู่นี่ก็ได้ อาจจะอาจจะอยู่นี่ก็ได้ ผมไม่ซื้อนะตัวนี้ไม่ได้ซื้อ แต่เปรียบเทียบให้ดูว่า ล็อก ไม่ล็อกกำไร ตัดใจขาย เพราะกำไรหาย จำใจขาย เพราะแม่จะมาถึงทุน นี่เลือกเอา ว่าจะเอาแบบไหน อันเนี้ยข้อสามแม่งเสียทั้งเวลา เสีย เสียทั้งกำไรหายไม่พอแม่งเสียทั้งเวลา เสียทั้งความรู้สึก สองนี้ก็ยังพอทนนะเว้ย อย่างน้อยแม่งก็ได้ ได้ตังค์ สามเนี่ย ขายเสร็จแม่งอาจจะเด้ง mindset พังอีก กูไม่ได้ขาย เนี่ย ชุดเนี้ยมัน มันน่าจะจบรอบแล้วไง มันก็ต้องไปอาจจะฟอร์มก็ได้ ผมต้องก้าวผ่านความ ขายไม่เป็นเนี่ย เพราะอะไร เพราะแม่งโลภ แทนที่มันติดต้านอ่ะ มันก็ต้องขายปะวะ แต่ แต่สิ่งที่ ผมว่าคนที่รอดอ่ะ เขา เขาก็เรียนรู้ที่จะล็อกกำไรอ่ะ เออ เนี่ย เขาก็ต้องเรียนรู้ที่จะล็อกกำไรขายออกมาก่อนอ่ะ เนี่ย ไม่ผ่านก็ลง ถ้าใช้ อี เมล ก็ไม่ผ่าน อี เมล ก็ลง แต่สิ่งที่มึงทำมึงก็ยังมือใหม่อยู่ ยังไงก็มือใหม่ แต่ถ้าเกิดผมว่า ผมต้องผ่านจุดนี้ให้ได้ เพราะผมทนกับการที่ผมทำงานประจำไม่ได้ ผมต้องไปตัดหญ้า แม่งกูเป็นพนักงานโกดังไม่พอ ให้กูใช้กูตัดหญ้า กูจะบ้า